สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยนะครับมา test งานก่อนส่งลูกค้าครับเป็นงานไม้ชิงชันท่อนเดียวนะครับนี่ครับ ปีก50ครับช่วงชัก60กับ มี60 65กับ70นะครับ มา test งานให้ชมครับ ก่อนจัดส่งลูกค้านะครับ ไอ้ลำที่หนึ่งครับผมเนี่ยเป้าจมน้ำอยู่ครับ ลำที่หนึ่งครับ โดนนะครับนี่นะครับเป้าเคลื่อนไหวครับผมนี่ครับ ลำที่หนึ่งครับเป็นแม่นครับผม ลำที่สองครับ ครับดูเป้าครับผม โอ้ยนี่ครับยิงเป้ากระโดดเลยครับนี่ครับ แรงครับแรงมากครับนี่ครับ เป็นงานไม้ท่อนเดียวนะครับลูกค้าคนไหนสนใจงานตัวนี้นะครับโทรหาช่างน็อตได้เลยนะครับ ราคาคุยกับทางแชทนะครับผมนี่ครับงานสวยๆจากช่างน็อตนะครับแลกเกอร์ 2K นะครับ เหนื่อยขึ้นยางเหนื่อยยางแข็งชิบหายนะครับนี่ โอ้โหโคตรแข็งเลยครับยางดึงให้ไม่ไหวเลยครับ สองลำนะครับวันนี้จัดส่งนะครับนี่ครับ คู่นี้นะครับ งานไม้ท่อนเดียวทั้งคู่นะครับนี่ครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับงานสวยๆแจ๋วแหววจากช่างน็อตอีกแล้วครับท่านไปแล้วครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ